หลังสิ้นราชาเพลงแหล่ไวพจน์ เพชรสุพรรณ ที่ได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตากสิน ท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัว คนในวงการบันเทิงและแฟนๆ วันนี้ 14 มกราคมได้มีการเคลื่อนร่างของคุณพ่อไวพจน์ โดยมีครอบครัวแล้วก็ลูกหลานในวงการเพลงลูกทุ่ง อาทิสดใส ร่มโพธิ์ทอง เจ้าของเพลงดังน้องพร และนายสัญญา พรหมนารายณ์ เจ้าของบทเพลง สัญญาเมื่อสายัณห์ร่วมไว้อาลัย และการเคลื่อนขบวนในวันนี้มีการตั้งขบวน 2 ช่วง โดยช่วงแรกเคลื่อนจากโรงพยาบาลตากสินไปวัดป่าเลไล โดยมีอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง ซึ่งคุณพ่อเป็นอาสาสมัครในมูลนิธิ นำจัดตั้งขบวนเดินทาง เมื่อไปถึงวัดป่าเลไลก็นำร่างที่นอนมาในรถตู้ มาจอดบริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อโต พระคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรี ที่พ่อไวพจน์เคารพนับถือ จากนั้นนำภาพมาประดับที่หน้ารถตู้เพื่อเป็นการให้พ่อไวพจน์ได้บอกกล่าวหลวงพ่อโต และมีการจัดขบวนใหม่เป็นขบวนในนามของบรมครูเพลงลูกทุ่ง ซึ่งจะมีทศพล หิมพานต์ อ๊อด โฟร์เอส และเสรี รุ่งสว่าง พร้อมทั้งลูกศิษย์และแฟนเพลงเข้าร่วมงาน โดยลักษณะขบวนเนี่ยนะคะ จะเป็นการร้องรำทำเพลง แห่ไปจนถึงวัดวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ หลังจากที่ได้เคลื่อนร่างของพ่อไวพจน์จากโรงพยาบาลตากสินเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ในช่วงบ่ายวันเดียวกันก็ได้มีพิธี พระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่วัดวังน้ำเย็นจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งบรรยากาศงานมีแฟนเพลงและคนดังในวงการเพลง อาทิหนึ่งจักรวาล ทศพล หิมพานต์ ไก่จันจวง สดใส รุ่งโพธิ์ทอง และอีกมากมายที่มาร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก ด้านแม่ขวัญจิตศรีประจันที่ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัย เผยความรู้สึกว่าตอนรดน้ำศพก็ได้เข้าไปกราบที่เท้า
รถแล้วจะ
และบอกว่าหากเคยล้อเล่นหรือล่วงเกินอะไรก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
ก็กราบ ได้บุญคุณแกกราบที่เท้าแก แล้วก็ บอกว่าเคยล้อเล่นล่วงเกินอะไรก็โหสิกรรมต่อกันแล้วก็ขอให้บุญกุศลพาที่พี่เขาทำแล้วก็ที่ตัวฉันทำมาขอให้พาพี่ไป สู่ที่สุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อธิษฐานไปตามวิถีของชาวพุทธนะก็อยากจะบอกว่า โลกนี้และโลกหน้ามันไม่ห่างกัน ฉะนั้นเราเกิดมาแล้วก็ต่อสู้กับภัยภายนอกเนี่ยเราต่อสู้ได้แต่ต่อสู้กับโรคภัยเราไม่เห็นตัวเห็นตน ขนาดหมอที่ดูแลพ่อไวพจน์เนี่ยก็ยังเก่งทั้งนั้น ก็มันสู้ไม่ไหวนะสังขารเราสู้ไม่ไหว มันก็ต้องไปตามธรรมชาติ เป็นวัฏจักรของมนุษย์ของสัตว์โลก เพราะฉะนั้นเมื่อให้รักยังไงก็ดึงรั้งไว้ไม่ได้ ก็ได้แต่ภาวนาว่าบุญกุศลที่พ่อทำที่ฉันทำ ก็ขอให้บุญกุศลพาทั้งพ่อ ทั้ง ผู้ที่รักที่จากไปเนี่ยไปสู่ที่สุขนะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ